ตอนที่ 33 บึ้ม โจ๊กเกอร์ตั้งสติทำตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือทั้งที่ไม่เคยมีเลยในจิตวิญญาณ ตอนเรเชลถูกลักพาตัวไปฉันอยู่ในกรงของกอร์ดอน คนของแกแผนของแก ฮาวี่พูดเสียงแข็ง ฉันหน้าตาเหมือนคนมีแผนเหรอ ฮาวี่เริ่มถูกการสนทนาของโจ๊กเกอร์ชักจูงใจ ว่าเป็นกอร์ดอนต่างหากเป็นนักวางแผน นายกเทศมนตรีไม่สนใจเขาหรือแกว่าจะเป็นตายยังไง พวกเขาสนแค่ขอให้ได้คุมโลกใบเล็กแห่งเมืองนี้ นักวางแผนพยายามคุมโลกใบเล็กของตัวเอง เห็นไหมว่ามันน่าสังเวชแค่ไหน ที่พวกเขาอยากคุมโลก ฉะนั้นถ้าฉันพูดว่า มานี่ โจ๊กเกอร์ดึงมือฮาวี่มากุมเอาไว้แน่น ถ้าฉันพูดว่าแกกับแฟนแกไม่ใช่แค้นส่วนตัวแกรู้ได้เลยว่าฉันพูดความจริง อัศวินแห่งแสงมองโจ๊กเกอร์เปลี่ยนไป โจ๊กเกอร์สยะยิ้มลุกขึ้นแก้มัดฮาวี่พลางพูดอย่างอารมณ์ดีว่าแกน่ะเป็นนักวางแผนที่ดีนะ แต่แล้วดูสภาพแกตอนนี้สิ สิ้นประโยคนี้ ทันทีฮาวี่หลุดจากพันธนาการเขาลุกขึ้นพุ่งเข้าใส่โจ๊กเกอร์ ฉับพลัน ก่อนฉากเปลี่ยนไปยังกอร์ดอนพยายามยึดปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านหน้า แต่กลับถูกตอบสวนว่าเพราะอะไร เพราะเขามีเมียนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอ กอร์ดอนไม่ปฏิเสธข้อสงสัยนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมองกอร์ดอนด้วยแววตาเย็นชา พลางเล็งปืนไปยังร่างรีสด้านข้าง พวกผู้ชมชนชั้นล่างบางคนปรากฏรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้า ความคิดอยากให้มีคนยิงรีสแหลกกระจุยโผล่ขึ้นในหัว ทำไมพวกคนมากมายต้องแคร์กับชีวิตรีสด้วย เพียงเพราะเขามีชื่อเสียงเหรอ หรือเพราะเขาใส่สูทราคาแพง ถ้าตรงนั้นเป็นพวกเขาชนชั้นล่าง พวกมันก็คงพร้อมก้าวเดินข้ามหัวได้เสมอ โจ๊กเกอร์นั้นพูดถูก เอฟเฟกต์เกลี้ยกล่อมของโจ๊กเกอร์ไม่ได้มีผลกระทบเพียงฮาวี่ในจอ ทว่ามันกระทบทุกคนให้ตั้งคำถามต่อหลักจริยธรรมมนุษย์เรา ความปรารถนาอยากเห็นรีสถูกยิงตายของเหล่าชนชั้นล่างไม่สำเร็จ เมื่อตัวหนังสร้างฉากให้อาเธอร์ขับรถแลมโบกินีขวางกั้นรถตู้ที่จงใจขับพุ่งชนรถคุ้มกันรีส ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งคิดฆ่ารีสถูกกอร์ดอนจัดการลงได้ พวกเขาปกป้องชีวิตรีสสำเร็จ แล้วได้อะไร หนึ่งผู้รอดชีวิตแลกกับกี่ชีวิตที่สังเวย ฉากย้อนกลับไปยังโจ๊กเกอร์ผู้สามารถยับยั้งความยุติธรรมสุดท้ายของฮาวิที่คิดต่อต้านเขาลงสำเร็จ เขาตึงแขนฮาวิกดกับเตียง เฮ้ยเฮ้ยชู่ฉันทำสิ่งที่ฉันถนัดฉันเอาแผนของแกมาพลิกใช้กับแกแล้วดูสิ่งที่ฉันทำกับเมืองนี้ ด้วยน้ำมันไม่กี่ถังกระสุนไม่กี่นัดรู้ไหมฉันสังเกตเห็นอะไรหือ ทั้งสองต่างจ้องตากันไม่กระพริบ เมื่อโจ๊กเกอร์จะบอกมุมมองตัวเอง เกิดความเงียบระหว่างพวกเขา ผู้ชมสุดบ้าคลั่งรอฟังมุมมองโจ๊กเกอร์ซึ่งถูกชูยกเป็นไอดอลวายร้ายรุ่นใหม่พวกเขาตั้งใจฟังชนิดไม่มีใครพูดคุยกันเลยแล้วถ้ามีใครคนใดเกิดพูดขึ้นเหล่าผู้ชมด้านข้างพร้อมใจเอาส้นตีนตัวเองอุดปากมันทันทีชู่ไม่ต้องพูด โจ๊กเกอร์ในหนังเริ่มอ้าปากพูดไม่มีใครตกใจเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผนต่อให้แผนนั้นสยดสยองโคตร ถ้าพรุ่งนี้ฉันบอกนักข่าวว่าจะยิงโจรกระจอกสักคนหรือทหารหนึ่งคันรถจะถูกระเบิดทิ้ง ก็แทบไม่มีใครร้อนรนหยุดยั้งฉันหรือสนใจเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของแผน ยกเว้นกะแค่คนเดียวคนที่เขาอยากให้อยู่ดูเมืองนี้มอดไหม้แบทแมน โจ๊กเกอร์แสยะยิ้มเมื่อคิดถึงมันแต่เขาไม่ได้พูดให้ฮาวี่ฟัง แต่พอฉันบอกว่านายกเทศมนตรีจะตายทีนี้ละทุกคนวิ่งกันหูตาตั้งโจ๊กเกอร์กระแทกเสียงอัดหน้าฮาวี่ก่อนยกยิ้มเย้ยหยันกฎระเบียบเสรีที่ไม่เสรีเต็มร้อยแล้วมันจะเรียกเสรีทำไม ใช่เลยผู้ชมชนชั้นล่างหรือคนช่วงตกต่ำกับชีวิตถึงกับหลั่งน้ำตาหลังฟังจบพวกเขาเหมือนพบกับตัวแทนตัวตนที่เข้าใจหัวอกพวกเขาโจ๊กเกอร์คนนี้เปรียบดั่งแสงสว่าง หรือความมืดมิดกันนะมันจะเป็นอะไรก็ช่างมนุษย์พร้อมโอบกอดทุกสิ่งที่ช่วยให้รู้สึกดีแม้สิ่งนั้นทุกคนจะมองว่ามันชั่วร้าย พวกชนชั้นสูงไม่ถูกใจสิ่งนี้คำสั่งยับยั้งหยุดฉายตัวหนังเป็นมติทันทีและคำสั่งสังหารลากหัวลูนินคมคมถูกประกาศแก่เหล่ามือปืนผู้กำกับลูนินต้องตายข้อหาสร้างหนังปลุกปั่นประชาชนเกินไปมันไม่เคยอ่านกฎที่พวกเขาตั้งไว้ให้เหล่าผู้กำกับอ่านจำขึ้นใจก่อนคิดสร้างหนังเรื่องใดหรือไงกัน พวกเขาหวังว่าจะหยุดยั้งแนวคิดนี้ได้ทันนะบนจอภาพโจ๊กเกอร์หยิบปืนแก๊ปสีเงิน8นัดขึ้นมาวางใส่ในมือฮาวี่ ขอแนะนำโลกแห่งอนาธิปไตยใช้ความระเบียบที่สังคมห่วยห่วยตั้งไว้ โจ๊กเกอร์บังคับมือฮาวี่เล็งปืนใส่หน้าผากเขานิ้วสอดแทรกในช่องไกปืนพร้อมลั่นไกทุกเมื่อ ทุกอย่างจะกลายเป็นความโกลาหลฉันคือตัวแทนของความโกลาหล ฮาวี่นิ่งเงียบจ้องมองหน้าโจ๊กเกอร์โดยไม่กดลั่นไกปืนเพื่อจบตัวต้นตอจิตวิญญาณเขาดำดิ่งสู่แนวคิดอนาธิปไตยโดยสมบูรณ์ ความตายโจ๊กเกอร์อยู่ในมือเขาแล้ว 50% ส่วนท่าทีโจ๊กเกอร์กลับไม่ได้เกรงกลัวหรือแสดงความขี้ขลาดออกมาเลยเขาชี้หน้าฮาวี่ด้านแผลไฟไหม้ อ้อแล้วแกรู้ไหมความโกลาหลมันคืออะไร มันคือความแฟร์โจ๊กเกอร์พยักหน้าพร้อมสำหรับให้โชคชะตาเหรียญนำโชคของฮาวี่ตัดสินโทษชีวิตเขา ฮาวี่กัดฟันหยิบเหรียญนำโชคขึ้นมาโชว์ด้านสีขาวไร้รอยสีดำ แกอยู่เขาพลิกเหรียญโชว์ด้านสีดำสนิทให้โจ๊กเกอร์ดูแกตายโจ๊กเกอร์ยิ้มกว้างภารกิจเปลี่ยนแสงสว่างเป็นความมืดมิดของเขาสำเร็จแล้ว เราพูดภาษาเดียวกันแล้วเหรียญถูกดีดขึ้นฟ้าตกลงพื้นฮาวิมองผลลัพธ์คือฉากเปลี่ยนไปยังนอกห้องพยาบาลแม่งใครตัดต่อแบบนี้วะเอาปืนยิงแม่งทิ้งซิผู้ชมสบถลั่นลุ้นโจ๊กเกอร์ตายหรือไม่คนกลุ่มหนึ่งขอให้มันตายตายทีเถอะส่วนคนอีกกลุ่มขอให้โจ๊กเกอร์มีชีวิตรอดถ้าโจ๊กเกอร์ตายง่ายแบบนี้จริงๆหมดสนุกกันพอดีผู้กำกับและไอคนเขียนบทไม่ได้เห็นพระอาทิตย์วันใหม่ขึ้นแน่ แต่เหมือนโจ๊กเกอร์จะยังดวงแข็งเมื่อหนังดำเนินฉากโจ๊กเกอร์ยืนกดเครื่องแอลกอฮอล์ล้างมือไม่ออกจนต้องแกะเอาขวดข้างในเครื่องมาเทล้างมือชำระสิ่งสกปรก เขาเลียแผลเป็นมุมปากถูฝ่ามือเช็คว่ามันสะอาดแน่นอนก่อนเดินต่อแตะต่อแตะล้วงหยิบเครื่องมือกดระเบิดทำเองขึ้นมาพอใกล้ถึงทางออกเขาจึงกดระเบิดพร้อมทำเสียงในปาก บูม ตุ้ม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 บรรดาห้องพยาบาลด้านหลังโจ๊กเกอร์ค่อยๆระเบิดทีละห้อง โจ๊กเกอร์เดินต่อแตะต่อแตะด้วยท่าทีร่าเริงก้าวลงจากบันไดหน้าโรงพยาบาลนักข่าว 3-4 คนที่มาทำข่าวสดพากันรีบวิ่งขึ้นรถบัสซึ่งจอดบรรทุกประชาชนธรรมดาสำหรับหลบหนีรออยู่ก่อน ทุกคนในรถบัสกรีดร้องหวาดกลัวจากแรงระเบิดที่พุ่งอัดปะทะรถจนโยกทั้งคัน ด้านผู้ชมแฟนคลับโจ๊กเกอร์ทุกเพศก็กรีดร้องเช่นกันกรีดท่าเดินเฮียเด็ดมากเลยขอถ่ายภาพเก็บฉากนี้ save ไปนอนฝันว่าได้เดินเคียงคู่กันนะอีอีอีหรือวางแผนตัดขานักแสดงคนนี้มานอนกอดเลยดีไหม ขณะเดียวกันลูนินรู้สึกขาชาแปลกๆไม่ทราบสาเหตุอาจเป็นตะคริวกินเนื่องจากนั่งนานเกินตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ใครรู้มุกนี้ไม่เด็กแล้ววะนะตุ้มตุ้มตุ้มเงียบกริบโจ๊กเกอร์กำลังเดินกางแขนรับแรงระเบิดเท่ๆจู่ๆระเบิดก็หยุดบึ้มเฉยเลย อ้าวโจ๊กเกอร์หันกลับไปมอง 2-3 รอบเขายืนงงๆกางแขนไม่เข้าใจก่อนหยิบเครื่องกดระเบิดในมือมากดย้ำๆแล้วเคาะทุบเครื่อง เงียบกริบไร้สัญญาณตอบรับไม่เบื้องวะโจ๊กเกอร์ยืนเท้าสะเอวมองเครื่องกดในมือก่อนเหวี่ยงลงพื้นตามด้วยกระโดดเหยียบ บึ้มเชี่ยระเบิดกลับมาทำงานอีกครั้งเริ่มทำลายล้างตึกโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วโจ๊กเกอร์สะดุ้งตกใจวิ่ง4x1000โดดกระโจนขึ้นรถบัสที่เริ่มเคลื่อนตัวออกไปจากรัศมีแรงระเบิด เขาหลบหนีสำเร็จเช่นเคยไม่นานตึกโรงพยาบาลก็อตแทมที่เคยสวยงามจึงจมหายไปในกลุ่มควันระเบิดสีดำขนาดใหญ่ ช่างเป็นภาพความโกลาหลที่ไม่สวยงามแต่สวยงามสำหรับคนบ้า ความคิดคนบ้าต่อฉากทั้งหมดนี้มีความเป็นเอกฉันท์ พวกเขาอยากได้ขาเดินต่อแตะต่อแตะคู่นั้นของโจ๊กเกอร์ นาทีนี้เงินไม่เอาอาหารไม่แตะหญิงชายอย่าเสือกอพวกข้าอยากได้ขาคู่นี้มาก ด้านลูนินจู่ๆมีฝูงยุงมารุมกัดขาเขาเพียบตบจนมือชา ไม่รู้มันแห่มาจากทิศทางไหนส่วนอื่นของร่างกายเขาพวกมันไม่กัดกัดแต่ขาเขา เอ ยุงเมืองก็อตแทมนี่ ดูหนังเป็นไหมวะ ตอนที่ 34 จัดเวทีสุดท้าย กอร์ดอนเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุ สิ่งแรกที่เขาตามมาหาคือตัวฮาวิแต่เมื่อได้ยินว่าฮาวิหายตัวไป กอร์ดอนมีสีหน้าเศร้าพักหนึ่งก่อนสั่งปิดข่าวเกี่ยวกับฮาวิจนกว่าจะพบ เพื่อไม่ให้ประชาชนเสียขวัญ เขาถอนหายใจยาวช่างเป็นสัปดาห์แสนวุ่นวายคงไม่มีอะไรเลวร้ายมากกว่าโรงพยาบาลระเบิด อัยการคนสำคัญหายตัวประชาชนพยายามฆ่ากันเองบุคคลสำคัญตายเพียบ แต่มันเลวร้ายได้อีกเมื่อจู่ๆทุกสำนักข่าวได้เล่นข่าวเดียวกันหมด เกี่ยวกับเวทีการแสดงสุดท้ายของโจ๊กเกอร์ พันลายได้จับชายตัวประกันหนึ่งคนบนรถบัสมาแต่งหน้าเป็นตัวตลก เพื่ออัดเทปประกาศคำแถลงโจ๊กเกอร์ส่งสู่สายตาประชาชนก็อตแทม 30 ล้านคนหลังเหตุระเบิดโรงพยาบาลเพียง 2 ชั่วโมง เนื้อหาประกาศแถลงการของโจ๊กเกอร์ง่ายๆเขาต้องการให้แบทแมนลุกจากม้านั่งมาเล่นเกมนี้ด้วยกันอีกครั้ง และเมื่อเวลาตกกลางคืนเมืองนี้จะกลายเป็นของเขาหากประชาชนคนใดไม่ต้องการเล่นเกมนี้ ยังพอมีเวลาให้ออกจากเมืองนี้ไปซะ แต่ใครคิดใช้สะพานและอุโมงค์ออกจากเมืองนี้ มันจะได้เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ 555 ความกลัวทุกคำพูดโจ๊กเกอร์แทรกเข้าสู่จิตใจผู้ชมธรรมดา พวกเขาอินเนื้อเรื่องมากถึงขั้นภาวนาให้แบทแมนในหนังหาวิธีหยุดยั้งสัตว์ประหลาดตัวนี้ทีเถอะ หนังดำเนินเข้าสู่ช่วงท้ายเต็มบท ฉากจบใครจะเป็นผู้กุมชัยชนะ โฟกัสยังตัวหนัง ข่าวเกี่ยวกับประวัติการกระทำที่เลวร้ายของโจ๊กเกอร์หลายครั้งหลายหน มันชอบพูดจริงมันทำจริงส่งผลให้ประชาชนหวาดกลัวตัวตลก รายนี้อย่างมาก สิ่งหนึ่งที่โจ๊กเกอร์มักพูดถูกเสมอก็คือเมื่อสิ่งต่างๆ หรืออันตรายใกล้เกิดขึ้นกับตัวเอง ไม่มีใครกล้าเฉยเมย ทันทีชายตัวประกันอ่านข่าวจบคำประกาศ โจ๊กเกอร์ได้หันกล้องมาส่งยิ้มให้ทุกคน 555 การจราจรก็อตแทมกลายเป็นอัมพาตทันที เมื่อผู้คนไร้ทางหนีบัดนี้สองเส้นทางหลักเพื่อออกจากเมืองนี้ถูกปิดตาย แต่ที่ท่าเรือตัวตลกเขาใจดีทิ้งเรือเฟอร์รี่ลำโตไว้สองลำเรือลำแรกให้ประชาชนทั่วไปเรือลำที่สองให้พวกคนร้ายอาชญากรขี้คุก เส้นทางเรือสำหรับหลบหนีจากก็อตแทมโดยสวัสดิภาพ ฉากเปลี่ยนไปยังฮาวิที่เริ่มออกเดินทางไล่ฆ่าพวกตำรวจเลวทุกคนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ราเชลตาย เริ่มจากวิกตอร์คนแรกซึ่งกำลังนั่งดื่มเหล้าที่บาร์อันไร้ผู้คน ฮาวิชี้ปืนไปยังวิกตอร์พร้อมถามข้อมูลใครขับรถพาราเชลไปส่งเมื่อคืน วิกตอร์ตอบไม่รู้ไม่รู้ทำให้ฮาวิตบโต๊ะบาร์ด้วยความโกรธ แกกำลังปกป้องไส้ศึกอีกคนในหน่วยของกอร์ดอนเหรอ ฉันไม่รู้เขาไม่เคยบอกฉัน นี่ฟังนะเดนฉันสาบาน ฉันไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรนาย ฮาวิกัดฟันล้วงมือหยิบเหรียญในกระเป๋าเสื้อ ก็ตลกดีเพราะฉันเองก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแก เขาหมุนเหรียญนำโชคบนโต๊ะบาร์ท่ามกลางความสงสัยวิกตอร์ พอเหรียญปรากฏด้านสีดำปืนในมือฮาวิจึงลั่นไก ปัง ด้านพวกผู้ชมแฟนคลับแบทแมนพอเห็นฉากนี้ถึงกับตะโกนว่าไม่เดน เจ้าควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วมพวกข้าเกลียดท่านส่วนพวกแฟนคลับโจ๊กเกอร์ตะโกนพวกข้ารักเจ้าเดน555มาเข้าสู่ด้านมืดด้วยกันเถอะทูเฟสตัวจริงนั่งนิ่งสงบไม่แสดงออกใดๆแค่หยิบโทรศัพท์มากดเลื่อนสั่งซื้อปืนใหม่ไม่ไหวแล้ว นาทีนี้คิดฆ่าไอผู้กำกับหนังเรื่องนี้ด้วยปืนแก๊ปธรรมดาธรรมดามันไม่สะใจเอ๊ะ มีรถถังกำลังลดราคาขายวะฟากฝั่งคฤหาสน์เคนอสี่กลุ่มกองกำลังพิเศษที่ตั้งค่ายดักทั้งสี่ทิศเริ่มรับคำสั่งจากเบื้องบนเตรียมอุปกรณ์บุกคฤหาสน์เป้าหมายทันทีที่นายน้อยตระกูลเคนอเดินทางกลับถึงคฤหาสน์ โดยทั้งสี่กลุ่มซึ่งไม่เคยรู้จักกันแต่รับคำสั่งกำชับหนักแน่นเหมือนกันว่าหากเจอฝ่ายศัตรูตรงไหนยิงแม่งให้หมดไม่ต้องยั้ง มันแค่คฤหาสน์หลังเดียวบอดี้การ์ดแค่100 กว่าคนตอบโต้คนนับพันอะไรมากไม่ได้หรอกรอดูได้เลย ชนะใสๆเอาบาสพ่อบ้านที่กำลังนั่งเช็ดแก้วรอนายน้อยกลับมาสองหูอดีตทหารผ่านศึกได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัยบางอย่างดังมาจากทางโรงรถจึงหยิบปืนไฟฟ้าเดินมุ่งตรงเข้าตรวจสอบพอเขาไปถึง สิ่งมีชีวิตใต้เงามืดกระโจนใส่เขาทันทีกลับมาเข้าสู่หนังสุดเข้มข้นลูเซียสได้รับแจ้งจากเลขาชั่วคราวว่ามีคนบุกรุกแผนกวิจัยเทคโนโลยีบริษัทเคนอ พอเขาไปถึงภาพอุปกรณ์หน้าจอมอนิเตอร์ขนาดเล็กหลายร้อยจอถูกติดตั้งคอนเซปต์โซน่าของลูเซียสถูกดัดแปลงประกอบโดยแบทแมนเพื่อเป็นรูปแบบไมโครโฟนตัวรับส่งสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครื่องในก็อตแทมแบบผิดจริยธรรมและอันตรายโคตรโคตรหากตกไปอยู่ในมือคนชั่ว ครึ่งเมืองกำลังส่งคลื่นโซน่ามาสร้างเป็นภาพทั้งหมดในก็อตแทมนี่เป็นสิ่งที่ผิดมากๆลูเซียสพูดกับแบทแมนที่ก้าวเดินออกมาจากเงามืดแน่นอนแบทแมนรู้ว่ามันผิดแต่เขาจำเป็นใช้วิธีนี้เท่านั้นในการค้นหาตัวโจ๊กเกอร์เจอเขาจึงเต็มใจมอบอำนาจควบคุมเครื่องนี้ทั้งหมดให้ลูเซียสจัดการ อำนาจสอดแนมคน30 ล้านอยู่ในมือชายธรรมดาธรรมดา แบทแมนมอบตัวอย่างคลื่นเสียงโจ๊กเกอร์ให้ลูเซียสใช้ค้นหาตัวมันเมื่อภารกิจนี้จบลงลูเซียสสามารถทำลายเครื่องนี้ทิ้งได้เลย แบทแมนไม่เสียดายเสียดายผู้ชมใครหลายคนคิดในใจโดยเฉพาะพวกฮีโร่และวายร้ายถ้ามีเจ้าเครื่องนี้พวกเขาสามารถครองทั้งเมืองก็อตแทมได้สบาย โปรเจกต์สร้างเครื่องนี้จึงบังเกิดแก่เหล่าอัจฉริยะประจำเมืองบรูซลูบคางมองเจ้าเครื่องนี้บนจอภาพด้วยความไม่ชอบใจเขาคงต้องหาวิธีรับมือแล้วเผื่ออนาคตมีแนวโน้มเจอเรื่องแบบนี้ ว่าแต่ผู้กำกับรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับหน้าที่ไอ้เครื่องนี้ดีจังเลยเคยใช้เหรอ เหล่าอัจฉริยะลูบคางภาพคฤหาสน์เคนอลอยเข้ามาในหัว ใช่ไหมวะบนจอภาพเล่นฉากโจ๊กเกอร์ยืนค้ำไม้เท้ามองภาพความวุ่นวายเบื้องล่างภายใต้ซากตึกกำลังก่อสร้างโดยมีสาวพันลายยืนโอบกอดเขาจากด้านหลัง วิวทิวทัศน์ตรงนี้ช่างสวยงามมองเห็นทะเลชัดเจน พวกคนข้างล่างเหมือนมดที่ค่อยๆรออพยพขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่บรรจุคนได้ราว 30,000 คน ประชาชนธรรมดาส่วนมากถูกอพยพไปก่อนเพื่อลดความแออัด เหล่าตำรวจมีแผนกำหนดส่งตัวพวกนักโทษขึ้นเรือเฟอร์รี่ออกจากเมืองพร้อมกันช่วงหัวค่ำ ความไม่พอใจความกลัวจากฝูงประชาชนโดยรอบชายฝั่งซึ่งต้องการหลบหนีขึ้นเรือแสดงออกชัดเจน เมื่อต้องยืนทนเห็นไอ้พวกสวัสดิสังคมได้หลบหนีก่อนพวกเขาอีก โจ๊กเกอร์แสยะยิ้ม ดูสิความกลัว มันคือยาวิเศษชักรอคืนนี้ไม่ไหวแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยแบทแมนมาเล่นเกมสุดท้ายคืนนี้ด้วยกัน ฉันหรือแกใครจะชนะ